ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุยกับเกรียน EP 1นะฮะ เมื่อวานผมก็ได้ไปเจอเกรียนคนหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าคนนี้เกรียนใต้คอมเมนต์ก็ไปดูกันเลยดีกว่า คนนี้นะฮะ <laughs> เอาไหมครับสรุปก็เมื่อวานผมไม่ได้คุยฮะที่เขาเกรียนคนอื่นนะฮะ ก็คนนี้นะ อย่าไปยุ่งกับเขานะเขาเกรียนนะคนนี้นะ ดีครับ ผมมีรหัสเทพๆเอ้ย ดีครับ พี่มีรหัสเทพๆราคา300อ๋อมีโอ้300เทพๆเลยเหรอ อย่างน้อย300ไอ้300ก็ไอ้นี่นะกลางๆนะ แต่มาดูดีกว่า มาดูดีกว่านะฮะ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิฮะ เทพขนาดนี้เลยเหรอ300 บาทเนี่ย What อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีอะไรนะไอตัวเนี้ย ปลุกเสก เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะ ดู นี่นะฮะ โอเค ข้ามเลยข้ามก่อน แล้วดู อะไรครับเนี่ยดูหันกล้องดิ เฮ้ย เทพขนาดนี้เลยเหรอวะ300อ่ะ อย่างน้อยมันต้องสัก600-700แล้วเทพเงี้ย เกือบพันนะฮะ โอ้มี โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมีกระทะครบชุดเลย ปืน โอ้โห เอ้ย ไม้เบสบอล โห ปืนนี้ เฮ้ย เทพขนาดนี้เหรอ โอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ย เมื่อวานก็ นี่ครับ เอาไหม200ผมอยากได้300เขาลดเหลือ200สรุปว่าเขาเกรียนนะฮะ เอาไหมครับ ใจเย็นสิครับ ผมก็บอกใจเย็นสิครับ ดูอยู่เหรออ๋อเอาไหมสรุป ผมก็เอาครับ ผม กดไป เอาครับผม ไม่รวมเนาะ รวมเปล่า ดูฮะ เขาเขียนว่าอะไร ผมจะโอนเลยไหม ยังครับ ไม่รวมเนาะ ไม่ รวมเนาะ ไปรีบได้ตอนไหนอ่ะ ไม่รวมเนาะ โอเค ไม่รวมเนาะ เขียนว่าไม่รวมเนาะ นะฮะ เอาไงใครตอบหรือเปล่า นี่สงสัยคนนี้เขาร้อนเงินหรือเปล่านะฮะ โอ้โหว่าจะอ่านฮะ
Really, nigga?
เขาอ่านแล้วฮะ เขาอ่านแล้ว มา ตื่นเต้นมาได้คุยกับเกียนเนี่ย โอ้โห ยินดีโอนเลยไหม เฮ้ยเขาผมถามว่าไม่รวมเนาะเขาบอกยินดีโอนเลยไหม เฮ้ย เกียนแน่นอนครับผมนะ โอนทางไหนครับ นี่ฮะโอ้อ่านอย่างไวครับผมนะ <laughs> วอ เฮ้ย wallet เลยเกรียนแน่นอนฮะคนนี้ <laughs> มาดูโปรไฟล์เขาดีกว่านะฮะโอ้โห นี่ฮะอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้ว้าวสุดยอดไปเลยคนนี้โอ้โห <laughs> มาครับมาครับคุยต่อคุยต่อ วอ200แบบเฮ้ยเราจะยังไงดีนะวออะไรเหรอครับ วออะไรครับ โอนเลยได้ไหมแม่รีบจริงๆนะ
Damn, son, where'd you find this?
ฮะได้ครับ wallet ไง ได้ครับขอเบอร์ไม่เอาเบอร์คนอื่นหรือเปล่าเนี่ยขอเบอร์ด้วยครับ ขอเบอร์ครับผมนะ โอเคเบอร์ไป จะได้เงินและอ่านไวนี่ฮะจะได้เงินและอ่านไวมาเถอะได้ นี่เป็นไง ไม่รวมเนาะโอเคครับ ก็กำลังโอนครับบอกไปกำลังโอนครับ ปั๊บกำลังโอนครับเน็ตผมช้านิดหน่อยโอเคผมเน็ตผมช้านิดหน่อยครับ ดู นี่อ่านอย่างไววัตเทอโอเคครับ เป็นสลิปใช่ไหม ไม่ไปถามเดี๋ยวมันไม่เนียนฮะ <laughs> เอาสลิปแบบเกรียนๆหน่อยแล้วกัน เอานี่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยโหลดรูปไงวะโอเค save ไว้ก่อนเลยโอเคครับ โอเคครับสลิปด้วยนะโอเค โอเคครับ โอเคครับสลิปด้วยนะโอนแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยมันอ่านไวจริงนะเว้ย เฮ้ยสลิปไปนี่ครับ สลิป <laughs> นี่ครับสลิป ขอ ID ด้วยครับ ขอ ID ด้วย เฮ้ออะไร เฮ้อขอดีได้ไหมครับ <laughs> ไม่เอาอย่าปั่นผมไม่ได้ปั่นครับ ผมไม่ได้ปั่น ผมไม่ได้ปั่นครับ แม่ <laughs> ผมไม่ได้ปั่นครับผมไม่ได้ปั่นนะทุกคนนะใช่ไหมผมไม่ได้ปั่นนะฮะทุกคนคิดดูฮะรหัส200แม่งโคตรเทพอ่ะคิดดูดิเฮ้ย200แม่งได้ไอฮายาโตะร่างพลังปลูกอ้าวเขาไม่อ่านเลยอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะต้องการแล้ว ID ผมล่ะพี่ เฮ้ยเขาไม่อ่านเลยทุกคนดูดิเขาไม่อ่านเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหแต่ผมรอนะฮะเฮ้ย ทุกคนครับเขาไม่อ่านแล้วนะ โดนเกรียนเลยอ่ะโหผมโดนเกรียนทุกคนทำไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่ไอ้นี่เลยอ่ะปะโถอะไรวะ อะไรอ่ะคันอยู่เอ้ยยกเลิกของข้อความเฉยเลย อะไรครับเนี่ยลบข้อความเฉยเลย <laughs> รหัส200แม่งแบบรหัสแม่งสุดยอดมากเลยนะทุกคนคิดดูเอาดูฮะเขาไม่อ่านแล้วฮะโอเคครับถ้านี่ครับคนนี้เขาเกรียนนะฮะผมเห็นใต้คอมเมนต์ในกลุ่มนะฮะเขาเกรียนนะคนนี้อย่าไปซื้อนะอย่าไปซื้อนะเขาเกรียนรหัสนะฮะโอเคครับถ้าใครชอบหรือว่าใครอยากให้ทำ EP ต่อไปก็บอกผมได้นะโอเคไปนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ